สวัสดีครับผมไคเซอร์วันนี้มีกับเกม Exploding Kittens หรือเกมแมวระเบิดนั่นเอง <laughs> เกมนี้เนี่ยผมเคยเล่นการ์ดจริงๆนะกับเพื่อนนะ ไม่รู้มันซื้อการ์ดแท้หรือการ์ดปลอมมัน <laughs> คือไม่คิดว่ามันจะมีแบบในรูปแบบเกมออนไลน์แบบนี้ไง แล้วเป็นเกมของ Netflix ด้วยนะ ซึ่งช่วงนี้ผมก็จะเอาเกมจาก Netflix มาเล่นมากขึ้นนะ เพราะว่ามันนอกจากจะได้ดูซีรีส์แล้วเนี่ยมันยังแถมเกมให้เล่นด้วยไง <laughs> น่าสนใจดีมาผมได้ลองไป test ตาสองตาแล้วก็สรุปว่าเอ้ยสนุกนะ สนุกจริง ผมจะลองเล่นกับคนแปลกหน้าดูนะ มาดูกันว่าครั้งนี้จะชนะหรือเปล่านะ มากำลังรอผู้เล่นนะฮะ อันนี้ก็เป็นอวตารของผมนะแลมบีกิน อันนี้มันตั้งชื่อให้เองนะ <laughs> มาดูกัน ว่าตัวเกมมันจะสนุกว้าวซ่าแค่ไหนนะ เหมือนกับโลกในความเป็นจริงหรือเปล่าจะสนุกเท่าการ์ดจริงหรือเปล่า นี่จั่วมา5ใบนะ นี่เฮ้ยมีการ์ดหยุดยั้งมีการ์ด negate มีการ์ดโจมตีนะ อันนี้เป็นการ์ดปลดระเบิดนะ เอาไว้ใช้ตอนที่เราโดนระเบิด เกมนี้ก็คือถ้าเราจั่วได้ระเบิดเราจะตายนะ เพราะฉะนั้นต้องมีการ์ดใบนี้ไว้ในการคุ้มกะลาหัว <laughs> มาโอเค ยังไม่ถึง turn เรานะฮะเขาก็จั่วๆไปนะยังไม่มีการเล่นอะไรกันนะ turn แรกก็ต้องดูเชิงกันก่อน อันนี้น่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์โอกาสออกระเบิดนะ 12% turn เราแล้ว ผมก็น่าจะจั่วก่อนนะฮะได้ระเบิดไหมเนี่ยรอตัว ดูอนาคตอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวครั้งหน้าเราลองใช้ดูนะการนี้ก็น่าสนใจดีนะฮะ มา ถ้าเหลือ2คนสุดท้ายอ่ะมันจะมันมากนะเพราะว่าโอกาสเจอระเบิดอ่ะแทบจะ 100% เลยนะฮะเอ้าเขาดูอนาคตนะฮะโอเคก็ รู้สึกว่าเราจะ negate ไม่ได้นะถ้ามัน negate ได้มันจะเหมือนขึ้นให้ negate นะโอเค <laughs> turn ของเราแล้วจั่วการ์ดนะฮะ ได้การ์ดโจมตี ผมยังไม่เล่นอะไรนะ ให้โอกาสระเบิดมันออกเยอะๆก่อนเลยรอคนโดนนี่เราสามารถส่งอันนี้ไปได้นะลงแบบ รู้สึกดีจังอะไรเนี่ย <laughs> ฉันรู้สึกดีจัง I'm got a good feeling about this อะไรเงี้ย นี่สามารถล้อเลียนเขาได้ด้วยนะแม่งดู <laughs> เอ้ามีคนโดนระเบิดนะฮะนี่เห็นไหมโดนระเบิดแล้วเขาก็ใช้การ์ดปลดระเบิดนะรอดตัวไปนะ เราไม่สามารถ negate พวกปลดระเบิดอันนี้ได้นะก็ปล่อยให้เขาใช้ไป เขาดูตำแหน่งนะฮะว่าระเบิดอยู่ตรงไหนนะโอเคโอเคดูไปดูไป คนนี้รู้แล้วนะ มีการโจมตีกันเกิดขึ้นนะอย่างนี้แสดงว่าระเบิดอยู่ใกล้เฮ้ย นั่นไงโดนระเบิด <laughs> เอาแล้วก็ปลดระเบิดกันไปนะ เท่ากับว่าสองคนนี้จะไม่มีปลดระเบิดแล้วมั้งเนี่ยหรือเปล่าวะหรือเขาจั่วได้ น่าจะมีโอกาสที่จั่วได้เหมือนกันนะฮะ ฮะ พายุปั๊มสับการ์ดนะฮะมีการ shuffle กันเกิดขึ้น <laughs> เอ้าจั่ว <laughs> สับแล้วเจอเองโอ้โหอุงแงเลยอุงแงเลยผมอุงแงครับนะ <laughs> <laughs> turn ของเราแล้วนะฮะ ผมขอดูอนาคตหน่อยนะฮะดูอนาคตชึบ โอเค ต้องวางการ์ดอย่างนี้3ใบนะครับเพื่อดูอนาคต3ใบเฮ้ย เชี่ยละ ใบต่อไประเบิดเลย เชี่ยโดนเลยไหมเนี่ย โอเค ยังไงวะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง งั้นผมขอ โจมตีแล้วกัน โจมตีนะให้คนนั้นโดนแทน คนนั้นไม่มีปลดระเบิดละ <laughs> เอาดิ มีเคาน์เตอร์ เอาเรียบร้อย โดนระเบิด <laughs> ตูม GG นะฮะ คราวดี้ไปแล้ว เหลือระเบิด3นะเหลือผู้เล่น4คนการ์ด25โอเค โอกาส 12% นะ โอเค โอเค ถือว่า good move นะฮะเมื่อกี้นะ มา ยังไง <laughs> ยังไง ใครจะโดนระเบิดคนต่อไปเธอเราอะ โอเค ยังไงดีนะจั่วมาก่อน อย่าระเบิดด้วย อุ้ยแล้วไป โอเค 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 โอกาสระเบิด 14% ถือว่า ยังเหลืออีกเยอะนะฮะ เหลือการ์ด3ใน22อ่ะที่จะโดนนะฮะ คนนี้ยังไงฮะเขาคิดวิเคราะห์แยกแยะอยู่ <laughs> นะฮะ หยุดยั้งการ์ดในมือฝ่ายตรงข้าม1 turn อันนี้เอาไว้ เอ้า <laughs> โคตรดวงซวยอ่ะคนนี้ตู้มเรียบร้อย เหลือผู้เล่น3คนนะฮะ โดนระเบิดไป2โอเค โอเค เหลือระเบิด2ลูกเท่านั้น มา เหลือการ์ดตั้ง20อ่ะ เหลือเยอะนะอย่างนี้นะ มา คนนั้นแม่งโคตรดองการ์ดอ่ะ <laughs> มา เราจั่วหน่อยไหมแม่งมีแต่คนดวงซวยวะ โอเค โอเค เหมียวคราวนะ อันนี้ต้องมีการ์ด2ใบนะ เป็นการขโมยการ์ดอีกฝั่ง โอเค เล่นกับการ์ดที่เหมือนกันอีกใบ ก็ไม่ค่อยมี <laughs> ทำไมมันมีแต่ขยะเต็มมือเลยวะเนี่ย โอเค อ่ะ เธอเราละ แล้วจั่วก่อนก็แล้วกันนะ เพราะว่าระเบิดเหล็กเยอะ อ่ะ เรดาร์ไม่ใช่สิ ต้องเรียกว่าการ์ดนะ deck อะมันเหลือเยอะมากนะฮะ โอกาสโดนระเบิดมันน้อยนะ ต้องจั่วไปเรื่อยๆนะ โอเค ผมว่าจังหวะนี้เราใช้เรดาร์หน่อยแล้วกันนะ ตรวจตรวจ ปึ้ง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  โอเค ลากมานะฮะ เฮ้ยเหมียวระเบิดคือการ์ดใบที่2โอเคเราจั่วมาก่อนแล้วกัน ถ้าการ์ดใบที่2ต่อไประเบิดนะฮะ ว่ายังไงจั่วเปล่า แน่จริงอ่ะ หืม จั่วหรือเปล่า <laughs> เสียนะ เฮ้ย เมลท้องเสีย เอาอ่ะ เขาจะทำให้การ์ดหนึ่งใบอีกฝ่ายไม่ทำงานนะฮะ ถ้าโดนปลดระเบิดอ่ะ คือโคตรซวยนะฮะ เอา สับ deck เฉย โอเค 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 แล้วไป อ่ะ โอ้โห มันรู้ดีนักนะ หน่อยแน่ นั่นโดนระเบิด <laughs> ต้องใช้แล้ว เอ้า ไม่มี เอ้า 1-1 ผมกับเขาฮะ มาสนุกสิ มาเลยไอ้มีล่า เดี๋ยวเจอลิมบีกิน <laughs> turn ของเรานะฮะ โอกาส1ใน10ที่จะโดนนะ งั้นผมยังไงดีวะ จบ turn โดยไม่จั่วการ์ดและสามารถย้อนระดับผู้เล่นได้ งั้นเราจั่วมันจั่วมาเองใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย <laughs> จั่ว เอ๊ะ เมื่อกี้มันจั่วมาเองอ่ะ ดูการ์ด3ใบเอาเกม bug เกม bug เอาเฮ้ยเอาโอเคแม่งลืมปิดแจ้งเตือน <laughs> ขอคิดก่อน ขอใช้แมวท้องเสียใส่แล้วกัน เอาดิเหลือคนเดียวอ่ะโหแม่งการ์ดมีเป็น10โอเค เอ้า negate เหรอ no no เอาไปอีกรอบแล้วกัน <laughs> ไม่ยอม ผมว่านะมันน่าจะอยู่ตรงนี้นะเพราะมันเอาอีกแล้วเฮ้ยงั้นเราเอาบ้างดีนี่ไง negate คืน เราจะเอาให้ได้อ่ะเราจะเอาไว้เดี๋ยวนะ การ์ดตรงเนี้ย โดนต้องโดน <laughs> ต้องโดนการ์ดปลดระเบิดมันโอเค เอาเด้ โดนแล้วฮะแล้วเราก็จั่วระเบิดอย่าระเบิดนะเว้ยโอ้ยแล้วไป โอเค1 ใน 7นะฮะเพิ่มโอกาสให้มันยังไง ใช้แตงโมอ่ะมันจะระเบิดการ์ดเชียละโอ้โหดีดีดีไม่โดนปลดระเบิดถ้าโดนนี่ GG นะฮะ โอเค1 ใน 6เอาไงดีวะ1 ใน 6จั่วมาก่อนแล้วกัน อ่ะอย่าระเบิดโอ้ยแล้วไปแล้วไปจบ turn โดยไม่จั่วการ์ดโอเคการ์ดนี้ดีนะฮะ เก็บไว้เก็บไว้ ยังไงจั่วไหมเพื่อน ฮะ พลิกกลับย้อนระดับสำหรับการ์ดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะดีเหรอ <laughs> จะดีเหรอเพื่อนคิดดีๆนะ โอเค ผมว่าจังหวะนี้ผมโจมตีเลย โจมตีนี่ไง โดนเอาดิ มีเปล่า negate อ่ะมาดิจั่วระเบิดอะไรเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเชียละเชียละอย่าโดนปลดระเบิดโอ้โหดีดี <laughs> มีเดี๋ยวมัน เกือบโดนปลดระเบิด มีเขาเฮ้ยมันมีอีกแล้วเชี่ยอุ้ยดี <laughs> โอเค โอ้โหมันจะ steal การ์ดเยอะไปไหน อ่ะเอ้ยแม่งโจมตีกลับเหรอ งั้นเราโจมตีกลับบ้างดิโจมตีกลับโดน เอาดิจัว แน่จริงก็จั่วเพื่อน ด้านโดนเป็นยังไงโอเคระเบิดมันไม่มีแล้วโอเค โอเค ยังไงยังไง ปลดระเบิดไม่มีแต่ว่าผมก็อันตรายนะจริงๆอ่ะ <laughs> โคตรจะอันตรายเลยอ่ะจั่วสองอ่ะจั่วอีกหนึ่ง โอเค เชียร์ละเชียร์ละอย่าโดนนะอุ้ยเกือบไปโอเคไม่โดน เฮ้ย ข้าม turn เหรอ เฮ้ยเพื่อน เอ้ย เรามีไปนี้เหมือนกันนี่ไง นี่ย้อนกลับอ่ะเอาดิ มีอีกเปล่า มีอีกเปล่าอ่ะ เรียบร้อยผมชนะป่ะเฮ้ยเชี่ยมีเยอะจังวะ <laughs> แม่งมี2ใบเพื่อนกับผมโอเคต้องใช้ฮะไม่งั้นไม่รอดโอเคเหลือใบเดียวอ่ะมันก็ต้องใช้ป่ะวะ การ์ดใบสุดท้ายเรามาที่นี่โอเค ดูนะฮะว่าเขาจะมีการ์ดอะไรไหมถ้ามีอะแพม เฮ้ยสับกองสับกองมันก็โดนสิเพื่อนเฮ้ยผมชนะเหรอผมชนะโอ้โห เป็นยังไงโอ้โหแม่งโคตรมันนะฮะ ท่านผู้ชมต้องไปลองจริงๆนะจริงๆท่านผู้ชมต้องไปลองนะฮะสำหรับเกมเมวระเบิดนะของ Netflix แม่ง <laughs> ดูซีรีส์แถมเกมจริงๆนะฮะ แถมสนุกด้วยนะถึงมันจะมีบางช็อตที่แปลกๆที่แบบอยู่ดีๆเราแม่งก็จั่วการ์ดขึ้นมาเองอย่างเงี้ย <laughs> เฮ้ยเอาจริงๆนะตั้งแต่เล่นมาผมไม่เคยชนะนะพออัดคลิปปุ๊บชนะเลยวันนี้ก็มาแบบสั้นๆขำๆเนาะโอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ชอบมาก็กด sub ส่วนคลิปนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับเย้ชนะเว้ย